หรือสิ่งไม่สะอาดใดๆ เป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลายเหมือนแก้วมณีที่บุคคลวางไว้ในผ้ากาสิกพัด ย่อมไม่ทำให้ผ้ากาสิกพัดแปดเปื้อน ถึงผ้ากาสิกพัดก็ไม่ทำให้แก้วมณีแปดเปื้อน ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะสิ่งทั้งสองเป็นของสะอาดบริสุทธิ์ฉันใด เวลาที่พระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา เสด็จออกโดยง่ายไม่แปดเปื้อนด้วยน้ำ เมือก เลือด หรือสิ่งไม่สะอาดใดๆ เป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์ ฉะนั้นเหมือนกัน ข้อนี้เป็นกฎธรรมดาในเรื่องนี้ 14 มีกฎธรรมดาดังนี้ เวลาที่พระโพธิสัตว์ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา มีธารน้ำปรากฏในอากาศสองสาย คือธารน้ำเย็นและธารน้ำอุ่น